คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปล่องเรือไปนั่งเรือค่ะ นั่งเรือยนต์แบบนี้ล่ะค่ะ ชมบึงบัวใหญ่ๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆกันนะ จังหวัดระยองก็ไม่ได้มีดีแค่ทะเลเท่านั้นนะจ๊ะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยค่ะ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะจ๊ะ
อุ้ยนี่สวยมากตรงนี้ อันนี้คือหญ้าวะนี่ยุบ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  ดูตรงนี้ดูตรงนี้ยุบลงไป
เปียกแน่เลย เอ้ยก็ตื้นเลยตรงนู้นตื้นเลย
ตื้นไม่ลึกลงมาเลย
คนขายาว
มีกิจกรรมพายเรือคายักให้ออกกำลังกายกันยาวๆเลยค่ะ มีสะพานให้เซลฟี่ด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่สวนพฤกษศาสตร์ระยองแล้วนะคะ ด้านหลังนี่ค่ะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ เขาเรียกอย่างนะบัวค่ะบัว บึงบัวบึงบัวด้านหลังนี่ค่ะนี่มีเรือคายักให้พายนะทุกคนชั่วโมงละ100 บาทค่ะนั่งได้ประมาณ3 คนแล้วก็มีเรือเครื่องให้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราเขาที่ไปขึ้นเรือกันนะคะเรือเครื่องเนาะเพราะว่ามากัน6 คนค่ะเดี๋ยวไป เบิ่งบรรยากาศ ท้องบึงเนาะท้องน้ำเนาะไปกันค่ะ จักรยานเท่าไหร่คะ
จักรยาน50 บาทครับผมตอนนี้เอาเรือเครื่องใช่ไหม
เสื้อชูชีพ พอดีตัว เรากำลังเดินไปขึ้นเรือค่ะทุกคนเพราะว่ามาหลายคนกันเลยนั่งเรือนี่เนาะเรือนี่ก็ทั้งหมด600นะคะทุกคนเหมา นั่งได้ประมาณ7 คน 8 คนอุ้ยหลายคนอยู่นุ่น พี่ขึ้นได้ทั้งหมดกี่คนคะนี่
มากี่คนครับ
มาแค่6แต่ว่าขึ้นได้กี่คนคะ
ขึ้น7ครับ
ขึ้น7เหรอ นี่เขาเรียกเรืออย่างนะเรือยนต์บ่
มากี่คนก็ต้องขึ้นนะ
เรือพลังไฟฟ้า
มา8คนก็ต้องขึ้น8คนนะฮะ
10 คนได้ไหม10 คนได้ไหม
ไม่ไหวครับ
เออเหรอ
9 คนนี่
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือแล้วจ้า
ที่นี่สวนพฤกษศาสตร์ครับเรียกว่าบึงนะฮะ
มันนี้ชื่อบึงอะไรนะพี่
อันนี้เขาเรียกบึงสำนักใหญ่ครับ
บึงสำนักใหญ่จ้าโอ้โหบึงบัวงามมากเลย นี่ไปแล้วว้าว
เนี่ย
เอ้ย วันนี้เราพาสาวๆเหลือน้อยมาเที่ยวนะทุกคน รวมกันแล้วอายุน่าจะเกิน 1,000 ปี
เดี๋ยวผมจอให้ก็ได้ครับ
จอยเอาโทรศัพท์ด้วยนะ
ลองถ่ายรูป
อ๋อ อุ้ยพื้นที่ตรงนี้กี่ไร่นะพี่
3,871 ไร่ครับ
3,871 ไร่
Oh my god. มีตัวอะไรบ้าง
โอ
มีป้ลาครับโอเคไม่มี แล้วเกิดยังยากไม่เหมือนสีม่วงกับสีชมพูนี่ไง แล้วยังมีดอกสาลายหางกระรอกนะฮะ
สาหร่ายหางกระรอกก็มี
โอ้ยมีบัวหลวงด้วย
นี่ครับอันนี้กินปักได้
ถอยมาเก็บบัวฮะเดี๋ยวเอ้ยอันนี้กินได้แล้ว
ได้ไหมครับ
อันนั้นยังไงนี่เพื่อนถอยมาให้เก็บบัว เพื่อนถอยมาให้เก็บ นั่นน่ะข้างหลังเจ้านั่นน่ะ เอาเก็บดิเก็บดิมาดาม
ถึงไหมครับ
เดี๋ยวโอ้ยระวังตกเรือเออ ขโมย
เนี่ยถ้าว่าจะเอาไปปลูกต้องให้กอมา
อ่ะถ่ายแกหน่อย แป๊บนึง
สวนพฤกษศาสตร์นี้นะคะ ตั้งอยู่อำเภอ
นั่งลง
บัวเลยเตรียมถุงมา
ระยองเอ๊ยไม่ใช่ดิ
เตรียมถุงมาหอยก่อน
อำเภอแกลงจังหวัดระยอง เออ ตื่นเต้น เออ นอกจากจะมีบัวให้ชมแบบนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆให้พักผ่อนเช่นพายเรือคายัก
มีดอกใหญ่ดอกเล็กนะเนี่ย
ปั่นจักรยานนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์สามารถมาเที่ยวกันได้
เนี่ยดอกใหญ่ เนี่ยดอกเล็ก
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆ
เนี่ยดอกเล็กดอกเล็ก
เพราะว่าเพิ่นจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์วิจัยรวบรวมพันธุ์ไม้ต่างๆนะคะ แล้วอีกไฮไลท์สำคัญก็ที่มีป่าเสม็ดขาวโบราณค่ะเดี๋ยวเราสิไปชมกันนะคะ
แรงเลยเนาะ
แล้วก็น้ำตรงนั้นเขาบอกว่าใสเหมือนกระจกเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
โอ้ มาเจอได้ไงเนาะคุณอย่างนี้เนาะ
เนี่ย
ต้น
เอาไปทำเป็นไม้กวาดดอกไม้กวาดดอกจ๋า
อ๋อต้นไม้กวาดต้นไม้กวาดโอ้ เป็นแถบๆ โอ้โห3,877 ไร่ก็คือแบบเป็นน้ำทั้งหมดเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย
เขาไม่ใช่มีเสีย
นู่นมองไปเห็นวัดด้วยนะไกลๆนู่นนู่น เราจะไปเดินป่า เราจะไปเดินหญ้าหนังหมาหญ้าหนังหมา เราจะเปลี่ยนเป็นบูธนะคะ พูด ป้าไม่ไปใช่ไหมใครไม่ไปรออยู่นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปย่ำหญ้าหนังหมาหญ้าหนังหมาหญ้าหนังหมานี่เห็นไหมอันนี้อยู่ทั้งน้ำด้วยค่ะเนี่ยอยู่บนน้ำนะ ผิวน้ำนะทุกคนเนี่ยโอ้โห นิ่มนิ่มมากเลย
เป็นน้ำสดเลยเหรอคะ
นี่ เราเดินบนน้ำนะทุกคน
เขาที่มีไม้เสียบไว้นะคะ เราต้องเดินตามไม้นะทุกคน ไม่งั้นเราจะตกโมงนะโมงนะโมงก็คือหลุมค่ะ
เฮ้ยมันยุบเหมือนกันนะ นี่ หญ้าหนัง ดูตรงนี้ดูตรงนี้ยุบลงไป ถ้าย่างตกโมงก็คืออุ้ย ถ้าย่างตกโมงก็คือลุบลงไปข้างนึง ทีมงานรออยู่ที่เรือนะ
ลอยตัว
อยากเปียกอยากเปียก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เราจะไปสถานีต่อไปคือ ต้นไปชมต้นเสม็ดขาวโบราณค่ะ
ใหญ่ มันเหมือน อะไรอเมซอน ใช่ไหม
จ้ะ ถึงแล้วต้นเสม็ด
เหยี่ยวอ่ะเหยี่ยว ไม่ใช่ นกอะไรอ่ะ นกกระยาง นกปากห่างไม่ใช่เหยี่ยวนกปากห่าง
ว้า วตัวใหญ่มากเลย
ไม่ใช่นกยางรู้จักนกยาง มันไม่กัด
วัฒนไทยมันดีครับ
ใช่ใครมา
เพราะมันไทย
เออ
คนไทยยิ้มง่าย
เออ
เข้าหน้าแล้งครับ
มาอยู่ในดงต้นเสม็ดขาวแล้วค่ะทุกคน เนี่ยค่ะคือพื้นที่ต้นเสม็ดขาวเป็นพื้นเดียวนะคะที่เหลืออยู่ของภาคตะวันออกเลยเนี่ยพื้นที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยตอนนี้
น้ำออก
ทุกคน
น้ำแห้งเร็ว
โอ้สวยมากดงของต้นเสม็ดค่ะต้นเสม็ดขาว
ให้เดินนะ
อู้ ตรงนี้สวยมาก Amazing มากทุกคนดู
ตรงนี้เข้า
ใครยังไม่เคยมาให้มาเด้อค่ะอยู่ที่ระยองค่ะสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะทุกคนนี่ธรรมชาติแบบนี้น้ำใสเป็นกระจกเลยนะ ว้าวสมคำล่ำลือ ข้างหลัง ต้นเสม็ดขาวค่ะ นี่มา
ผมไม่กล้าเข้าไปอีกครับเพราะว่าตรงนั้นมันมีอีตอไม้อยู่
ไกลอะค่ะ
นี่ทุกคน
เดซี่
ถอดชูชีพออกได้นะฮะ
ไอ้กูไอ้นี่
คะ
ถอดชูชีพออกได้นะฮะตีนเปล่าเลยครับเพราะว่า
อ๋อ
เปียกแน่เลยเฮ้ยน่ะตื้นเลยตรงนู้นตื้นเลยตื้นไม่ลึกลงมาเลย คนขายาว ธรรมชาติ
ธรรมชาติ เดี๋ยวเฮาที่ เดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่เขาเรียกว่าต้นเสม็ดขาวค่ะต้นเสม็ดขาวเสม็ดขาวพันปีพันปีถึงไหม
ทางนี้ไม่หักเลย
พี่ขับเรือบอกว่าถ้าน้ำขึ้นเยอะๆก็
อ๋อที่นอนลง
อาจจะถึงเอวได้นะคะ แต่ตอนที่เราย่างอยู่นี่ถึงแค่หน้าแข้งค่ะย่างสบายๆน้ำใสมากค่ะ พื้นดินก็เป็นทรายนะคะย่างสบายๆเลยค่ะ
ต้นสะเป็นก็มีทั่วฮะแต่ทีนี้ว่าทีนี้มันอายุเป็น100 ไร่อะครับทีเนี้ย
หน้าแล้งเขาก็เป็นพื้นดินธรรมดา
พื้นดินธรรมดา
ไม่ต้องมาชมหน้าแล้งอีกเนาะ
ก็เห็นได้ขี้ดินนั่นแล้ว
แต่ก็เปิดตลอด
เปิดตลอดครับ
เดี๋ยวไปกันต่อนะคะ
เป็นแต่เป็นดินเกาะครับ
นี่เส้นทางเรือคายักกติพายตามผ้าเขียวๆนี่แหละค่ะ ปลูกกับต้นไม้เนาะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ให้สำหรับพายเรือคายักนะทุกคน
ชอบดอกบัว
นะคะ
สวย
ก็จะมองเห็นผ้าเขียวๆเนี่ยค่ะ เราได้มาถึงสะพานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินสะพานอีกจักหน้อย
มีผู้สาวยืนคอยรับ
ไปล่ะ มีผู้สาวยืนรอบนสะพาน
เล็กลอดสะพานได้เนาะ
ใช่
แต่มังกรรอดตายฮะตอนนี้รองเท้ามันเก็บไม่ได้
นี่คายักเขาจะพายลอดใต้สะพานไป
เนี่ยฮะพายเรือไปเที่ยวกันมา
นี่สะพานตรงนี้จ้ะ ก็จะมีป้ายบอกว่า พืชพันธุ์แต่ละชนิดตรงนี้นะคะ ที่ในสวนพฤกษศาสตร์นี้เนาะ นะคะ ก็จะเขียนบอกว่า มีอะไรบ้างในนี้โหมะกงมะกรูดมีเหมือดมะนาวเนาะ เดี๋ยวเราจะ ย่างไปขึ้นเรือแล้วก็กลับ ไปที่จอดรถแล้วค่ะ
แกเหลาอ่ะ
มาลงเรือลงเรือ ครบ1 ชั่วโมงกับอีก2 นาที ตอนนี้เรากำลังนั่งเรือกลับแล้วค่ะทุกคน
ตอนนี้ที่เนี่ยก็เปิดเช่าเที่ยวฟรีครับไอเดียสร้างอควาเรียมฮะ
เพื่อที่จะไปที่จอดรถนะคะ
เป็นพันธุ์สัตว์น้ำฮะ
สำหรับใครจะมาก็มาได้นะคะสวนพฤกษศาสตร์ค่ะอยู่จังหวัดระยองค่ะอยู่อำเภอแกลงเนาะ
บ้านเพ
เปิด GPS มาไม่ยากเลยค่ะสวยมากๆค่ะรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังนะทุกคน ดูบรรยากาศเนาะ
อัธยาศัยดีเขาไม่แบบเขาไม่หงุดหงิดอ่ะก็เหมือนคนรถคนไหนใช่บอกอารมณ์คนรถเขาก็มีตาย
เงี้ยวขึ้นมาแล้วค่ะเราจะเอาเสื้อชูชีพไปขึ้นเนาะ นี่ค่ะ สำหรับใครที่จะพายเรือคายักก็ชั่วโมงละ100 บาทนะ วันนี้คนไม่เยอะบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะนี่พายเรือคายักค่ะชั่วโมงละ100 บาท ออกกำลังกายชิวๆเลยนะ นี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปสอบถามว่าราคาเท่าไหร่เนาะกางเต็นท์ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะย่างไปเบิ้งบริเวณตั้งแคมป์นะคะสามารถเอาเต็นท์มากางจ่ายหัวละ50 บาทนะคะบริเวณโน่นค่ะรถแดงๆนะคะสามารถเอาอาหารเข้ามาเครื่องดื่มมาได้ค่ะแล้วก็ มานอนพักตรงนี้เนาะแต่ว่าเพื่อนบ่มีให้เช่านะคะเต็นท์เราต้องเอาเต็นท์มาเองค่ะ นี่คือจุดบริเวณกางเต็นท์ค่ะตรงนี้ ก็จะมีร้านค้าขายของ โซนนี้เนาะ นะคะจุดบริเวณนี้ ตื่นเช้ามาก็จะเจอทุ่งบัวแบบนี้เนาะบึงบัวแบบนี้ค่ะถ้าผู้ใดมานอนเนาะ ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะบริเวณกางเต็นท์เนาะ ได้เลย ผู้ใดชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มากางเต็นท์ได้เนาะ ตื่นเช้ามาก็จะบรรยากาศแบบนี้ ประมาณนี้ละค่ะ วันหยุดบ่รู้จะไปไหนก็มาตรงนี้เลยค่ะมาออกกำลังกายพายเรือคายักปั่นจักรยานตามสะดวกได้เลยค่ะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะก็ที่ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า